สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านคาครับพี่น้องครับ เอาพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้ว 5 โมงแลงครับ ตามเวลานัดหมายครับพ่อใหญ่โก้ รายงานครับ รายงานเวทีรายงาน สถานการณ์ เวทีกลางแล้ว หลายบันไดแล้วครับ เต้นศิลปินอยู่กันจั่งใดสนามกว้างๆนี่แหย่กันอยู่คือเก่าบ่ หรือแนวใด <laughs> โอ้ต้องปืนกันตรึมตรึมมาแล้ว โอ้ย่างเข้ามานี่ก็เต้นร่วมพี่น้องครับ ลั่งครับ ปั๊บ ห่วยว่ามันแม่นแล้วนี่ แม่นบ่พี่น้องว่านี่ เต้นบักหลามาหน้าอยู่บ่เบิ่งก่อนนะ พิสูจน์ก่อน เข้ามาคือเจอเลยเนาะ ของแท้เอ้าพอแล้วเต้นบักหลา มานะเพชรบ้านแพงครับเอาหัวคือมันหลุดอยู่ทั้งพี่ โอ้ แนวใดนี่ เพิ่นคือว่าเอาไว้ดีๆเนาะ เบิ่งเก็บขึ้นบักหลาก่อน มืดตึ๊ดๆ มันคือหลุดลงมาแนวนี้ตั้งไว้นี่แล้วพี่น้อง แล้วจั่งให้เพิ่นมาเก็บเอง ครับผม เพิ่นก็เกิดตึมลิขสิทธิ์อยู่บ่ เนาะเก็บขึ้นให้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิหลงกันอยู่เลยนะครับเต็นท์มันนาอยู่ไกลๆกันนี่ เต็นท์ปันๆ บอลคือกันนี่ครับแต่ว่าของมานาสิบอลเหลื่อมกว่าปัน ครับ นะครับพี่น้องครับเอ้า ยังมาทางหลังเวทีบัดนี้เต็นท์ร่วมอยู่นี่ ครับ สีแดงนี่คู่กันนี่ คู่กันอีกบ่มื้อนี้ บ่คู่ครับมื้อนี้สีแดงบ่คู่กันครับ นางเอกกับพระเอกบ่ได้คู่กันมื้อนี้ สีแดงๆสีดำๆมีม่านพร้อม อาจจะเป็นเต็นท์นางเอกแล้วว่ามีม่าน ครับผม รถพระ รถตู้ คอสตูมรถขนโอ้ พื้นก็เป็น คูขะพี่น้องเลย อันนี้ก็มีเต็นท์นอนพร้อมนะ คาดว่า อันนี้ของอีหลามั้งครับอันนี้ของเสียบ่ ของบอสอยู่ไสบัด บ่ทันได้กลางวะ ของเสียนนท์บ่ มื้อนี้ใกล้ชิดกับรถบัสครับเต็นท์ ครับพี่น้อง ครับ ด้านหลัง ด้านหลัง อยากขรุขระเนี่ยพี่น้อง ย่างยากจักหน่อย เป็นก้อนโคโลเคเลอยู่ครับ ก้อนโคโลเคเลอยู่ มันสิไปจั่งใดนี่ เอา หลบ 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 <laughs> ที่ละ มีก้อนโคโลเคเลพี่น้อง ย่างก็สะดุดไป ปากคาบขี้ดินเนาะ พ่อใหญ่โก้นี่ โอ้ สีแดงอีกนึงอยู่พี้ครับ สีแดงนั่นคือสิแม่นพระเอกวัดเหรอ ครับ อันนี้เต้นร่วม ศิลปินมากหน้าหลายตา ใต้เวทีเฮา พี่น้อง จอ สวัสดีครับ โอ้ กันตรึมพี่น้องเอ้ย บ่น่ามีลิขสิทธิ์อยู่เนี่ย ไม่ได้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่โก้ได้ฟังกันตรึมพร้อม โอ้ นี่ก็เต้นพระเอกวะนี่ บ้า พระเอกกับนางเอก โอ้ แน่นอนแต่มื้อนี้ สุดยอดแท้ว่าเรา แจ๋ว แม่ อุปกรณ์การแสดง ป๊าด พี่น้อง ขยายออกอีกได้สังกะสี เมื่อคืนมีลิเก มื้อนี้มีหมอลำหมู่ โอ้ บักกว้างเลย บ่ ก็งงนะเพิ่นว่าเพิ่นขยายหยัง หรือเพิ่นสิขยายไปแต่ขายของบ่พี่น้อง นะ หม่องนี้มันเบิ่งบ่ได้เด้ หมอลำเขาขยายไปหยังเนาะ สิแม่นขายของบ่ ขายของคือยังบ่ทันมีหยังขาย บัดเวทีบัดตั้งเอียงมาทางพุ้น ทางวัด แม่ค้าแม่ขายอยู่ทางหน้าเด้พี่น้อง บ่ได้เข้ามาในเด้ แต่ว่าเพิ่นยังคือตั้งแปลกครับพี่น้องครับ ถือว่าแปลก พุ้นน่ะ ตั้งอ้อมไปพุ้น บ่แนมบ่เห็นเลยครับ แนมบ่เห็น เอ้า จั่งมาอัปเดตว่าผู้ใดสิอยู่นี่ <laughs> สาดเสื่อครับพี่น้องครับ สาดเสื่อมาแล้ว เนี่ยสาดเสื้อมาแล้วพี่น้อง แหมแต่พื้นกับมวนค่าก็ตึมตึมตึมเลย ของแท้เลยบัดนี้ บุรีรัมย์ครับนั่งร่องครับ เชิบเชิบ เอ้าเอ้า <laughs> โอ้ ถึงอัพอีกแล้วสิมีลิขสิทธิ์บ่พี่น้องเอ้ยเอาจังทาเบิ่งกัน ครับเวทีครับ จอ LED ครับตอนนี้กำลังรอครับ เมื่อกี้ผมเห็นแลนอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่รถ ไอ้มิกครับ รถมิกเดี๋ยวสิเอาไฟเข้ามาครับ ไปใส่บูไปหาตึกแหอยู่บ่ <laughs> มอนิเตอร์ครับไฟครับกำลังเข้ามาอยู่พุ่นเห็นแต่หลังไวๆไวๆพุ่นกำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่ แหมพี่น้องครับ ไงแท้ละมื้อแรกนี่ มันคือโซนไปทางพุ่นบนเวทีก็ได้เอ้า พุ่น บ่แม่นไกลๆเด้โซนไปทางพุ่น คนเข้ามาเขานี่ก็พุ่นละ
ขออนุญาตส่งท้ายกันในรอบนี้ด้วยแล้วกันสำหรับ
20,000 พุ่นละครับพี่น้อง
จักรพันธ์ทำงานผู้ติดต่อประสานงานด้วยแล้วกันนะครับตลอดจน
20,000แน่นอนครับ
ท่าน
คันเขามาเบิดนี่
คณะกรรมการวัดแล้วก็ ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆภาคส่วนด้วยแล้วกันครับผม
เอา รถมิกรถไฟกำลังเข้ามาครับจอ LED ครับ ขึ้น เหลือ
ขออนุญาตรับบัตรในรอบนะครับกันแล้วกันครับผมช่วงนี้
จอกลางเนาะจอบนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอติดเครื่องแล้ว ไฟมาเขาก็สิซักลอกไฟฟ้าขึ้น
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official รายงานครับ
มา แรงสนุกสนานกัน กับน้องเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
เป็นประจำครับรายงานสถานการณ์ตอนนี้ 4:30 นแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ 4:30 นแล้วพี่น้องครับครับผมอัปเดตเต้นอัปเดตหลังเวทีหน้าเวทีให้ FC ได้รับชมได้รับทราบกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสวัสดีครับเอาเปิดมาให้ไม่เข้ามาแล้วครับรถไฟครับ รถไฟรถจอมอนิเตอร์ครับครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ